ถ่ายวิดีโอเลยนะโอเค
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับรามบอย สายฝนอารามบอย Channel ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดู ผ้าไหมสวยๆจากคุณยายวัดป่าอาเจียง
ผ้ารัดอก ทำให้หลวงพ่อเป็นผ้ารัดอก
นี่ก็เป็นผ้ารัดอก ที่ยายๆได้ทอถวาย
อ๋อในงานนี่
หลวงพ่อเนาะในงานวันช้างไทยเนาะ
นะ
งาน
นี่ก็จะทอถวายพระที่ได้นิมนต์มาร่วมงานของเราณวัดป่าอาเจียงเนาะ นี่ก็ยายๆก็เริ่มทอขึ้นเป็นผ้ารัดอกของพระเนาะ หรือว่าผ้าพันคอของญาติโยมก็มีเนาะ ก็มาไลฟ์ให้ดูไลฟ์สั้นๆนิดๆแต่มีความหมาย
ตรงนู้นทอแล้วเนี่ยพื้นขนาดนี้แหละที่ป้าสุกก็ทอนะพยายามเร่งให้ทันงานหลวงพ่อ
อืม อืม อืมยายบอกให้เร่งเร่งให้ทันหลวงพ่อ คนละไม้คนละมือกันเนาะแสงก็สะท้อน
เกี่ยว
ความยาวก็นู่นจากบ้านหลังนู่น มาถึงนี่เลย ก็ประมาณร้อยเมตรร้อยเมตรกว่าเนาะร้อยเมตรร้อยเมตรกว่า ก็เล็งคนละไม้คนละมือเนาะช่วยๆกัน
แม่
เก็บมัด
เนาะ
นี่ก็จะเป็นการลอง
ได้เลยมันก็ลอยเอ้ยแล้วแล้ว
เออเจ้าอ่ะเฮ้ยจุไป
จะเริ่มทอกันแล้วเนาะ
ไอ้ว่าบ่แม่นว่าเฮาไล่ก็ว่าเออก่อนอะเนาะเฮ้ยเขาตะเกียบ
แล้วก็ ก็จะพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำกันก่อน
แต่งแบบนั้น
อยู่กับเราเนาะ
กรอบ
บดิงเออ
ช่องสายฝนดารามบอย Channel นี่
แต่งกูนะเนี่ยนะเนี่ย
เด้
เดี๋ยวไปดูอีก
เอออ๋อ
ไปดูอีกอันเนาะ
ใช่ไหม
ที่ว่าทอแล้วเนาะ
โทรอยู่นู่นแล้ว
แล้วก็ปล่อยให้ยายๆทำตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปทอที่ ไปดูไอ้ที่ทอแล้วเนาะ
ที่
เดี๋ยว
ขึ้นขึ้น
ไปติดตามกันได้
จะเอา
นี่เนาะเมื่อทอแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลายอย่างนี้เนาะนี่สำหรับสำหรับพระเนาะนี่ก็จะทอถวายพระในงานวันช้างไทย แล้วก็อีก อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็นี่ จะเป็นผ้าไหมทอมือนี่ แบบสุดสวยเนาะ ก็มีกันหลายผืน ใครสนใจอยากได้ก็ทักมาหาหลวงพี่ได้ อืม เดี๋ยวจะติดต่อให้เนาะ ก็เป็นลายผ้าไหมสวยๆ จากยายๆที่ร่วมมือกันทำที่วัดป่าอาเจียงเนาะ ก็จะได้เวลาพักเที่ยงแล้ว ยายๆก็เตรียมกับข้าว ก็มีอะไรมากมายของยายๆเนาะ ยายๆนี่ อันนี้ยายๆก็จะ
ยายยายก็จะกินข้าว
กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะอืม
แดงเตียงแล้ว
อาหารอร่อยอร่อยของยายๆที่ได้มาหลังจากหลวงพ่อหลวงพี่ฉันเสร็จ ยายก็รับ รับมาล้างถ้วยล้างจานเสร็จก็มาร่วมกันทานตรงนี้เนาะ มากินตรงนี้กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆ
ของอีสานเรา
ส่วนนี้ก็นางฟ้าประจำวัดป่าของเราเนาะ ก็มาทุกวัน มาทุกวัน อืมยาย หวยออกอะไรงวดนี้ มีหวยไหมงวดนี้ ไม่มี อ๋อ อืม เอาเนาะ ยายๆก็จะทานข้าวแล้วเนาะ ใครชอบผ้าไหมสวยๆก็มาดูกับยายได้ หรือว่าติดต่อมาทางหลวงพี่ก็ได้เนาะ ถ้าชอบท่านรักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับหลวงพี่ด้วยเนาะ นี่
ใครจะซื้อใครจะซื้อผ้ารัดอกถวายก็
อะไรนะยาย
ใครจะซื้อผ้ารัดจองผ้ารัดอกถวายหลวงพ่อก็จองมาเลย
อ๋อ ทางทางยายหรือว่าทางหลวงพี่ได้เนาะ อืม
ร้อยผืน
ถ้ารักถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์
พ่อก็สั่งมาร้อยผืน
ให้ พังสายฝนอารามบอยชาแนลด้วยนะเนาะ สวัสดีจ้า